สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปตีกิล veryhard ฮอลโลตีไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเพจเราใช้ตัวละครอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ของอะไรและลิงก์อะไรบ้าง สำหรับการตีกิล veryhard ฮอลโลตีไกลนะครับ มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้เขาบอกว่า พื้นนะครับจะเป็นบ่อสถานะแช่แข็งนะครับ มีโอกาสติดแช่แข็ง แล้วก็ตัวละครตีไกล damage คูณสองนะครับ ตัวละครตีใกล้ damage จะเหลือแค่ครึ่งเดียว ตัวละครที่เพจเราใช้นะครับ ตัวหลักก็คือเป็นอุนฟ้านะครับ ตัวที่สองก็คือเป็นชูเฮไวเดย์นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวที่สามนะก็คือเป็นโอริฮิเมะร่าง mage นะครับ ของใส่ของอุนฟ้านะจะใส่เป็นสติกเกอร์นะครับ สังหารฮอลโลนะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอลกระโหลกนะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อุปกรณ์ห้าดาวแท้สำหรับอารันคาหรือเอสปาด้านะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ก็จะเป็นแชทหอคอยนะครับ เลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปู่พันปีนะครับ สีฟ้าลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เบียคุยะนะครับ ลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill แรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ อุนฟ้าเพจเรา หนึ่งทับห้า นะครับ อัพน้ำหอม ยี่สิบ โดยน้ำหอมที่เพจเราอัพนะก็คืออัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับลิงก์ที่ใส่ก็กลายเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะอ่อนแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมาตัวละครตัวที่สองนะครับ ชูเฮไวเดย์ ของใส่ก็คือจะเป็นแชปปี้ทองนะครับ แชปปี้ปกติแล้วก็เม็ดยานะครับ ซึ่งทุกอันจะเป็น เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย เหตุผลที่เราใส่เม็ดยาแทนสติกเกอร์นะครับ ของตัวละครที่ปกติเนื่องจากว่า บอสมี def สี่พันห้าร้อย นะครับ เราก็เลยทำ เอ ที เค ให้ทะลุ สี่พันห้าร้อย ให้มันตีเข้าไปเลยนะ ส่วนลิงก์ก็จะเป็น โทเซนล่างนี้นะครับ เพิ่ม damage โจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จี โอเวก้า นะครับ ก็เพิ่ม damage โจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อบิรามะนะครับ ก็เพิ่ม damage โจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน น้ำหอมอัพ ยี่สิบ นะครับ ชูเฮผม สองทับห้า อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะ slow นะครับ ซึ่งที่อัพอันนี้เพราะว่าชูเฮมันมีสุ่ม slow ทุกๆห้าวินาทีนะ มีโอกาสติด slow นั่นเอง ต่อมาตัวละครที่สามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโอริฮิเมะร่าง mage นะครับ ก็จะใส่เป็นสติกเกอร์สังหารฮอลโลนะครับ แล้วก็บอลกะโหลก แล้วก็อุปกรณ์ห้าดาวแท้นะครับของมนุษย์นะครับ ซึ่งทุกอันก็จะเป็น เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย ลิงก์ก็จะเป็นอิจิโกะควินซี่นะครับ ลด cool time สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill แรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ป้านะครับ ป้าพันปี ก็คือลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill แรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อิจิโกะนะครับ ครบรอบ สอง ปี เพิ่ม damage skill แรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cool time สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอริฮิเมะเพจเรานะครับ หนึ่งทับห้า อัพน้ำหอม ยี่สิบ นะครับ ก็ อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะอ่อนแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยฮิเมะตัวนี้นะครับมันมี super boost ด้วยก็คือ boost แรงนะครับ แล้วก็ boost แล้วไม่พอกางโล่อีกนะครับ ให้ตัวเอง ห้า แล้วก็คนในทีม สาม เนื่องจากตัวฮิเมะตัวเนี้ยเป็นสาย skill มันก็จะ พอ buff เสร็จใช่ไหมครับ หายมันก็จะ buff ต่อได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ เพราะว่าเราใส่ลิงก์และ cool time มันจะประมาณพอดีกัน นอกจากทีมที่เพจเราใช้สามตัวนี้นะครับ ผมแนะนำทีมอื่นได้อีกเช่น ตัวละครหลักนะครับ เราสามารถใช้อุนฟ้า แล้วก็อิจิโกะแปดปีนะครับตัวนี้ แล้วก็นินนี่นะครับร่างแม่มดร่างนี้นะครับ เป็นสามตัวหลักที่ผมแนะนำสำหรับตัวละคร buff นะครับ ถ้าเกิดทุกคนไม่มีโอริฮิเมะร่างนี้ก็สามารถใช้อูคิทาเกะ Spirit Are Forever With You เป็นตัว buff ได้ ซึ่งตัวนี้เป็นสายตีปกตินะครับ ก็ดีมากเหมือนกันนะครับ สามารถทำให้จบได้เหมือนกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าทุกคน ไม่มีชูเฮไวเดย์นะครับ ก็สามารถใช้อุนกับอิจิโกะแปดปีคู่กันได้ แต่ว่าตัวที่สามนะครับ ก็เป็นโอริฮิเมะ หรือว่าเป็นอูคิทาเกะ Spirit Are Forever With You นั่นเอง แต่ถ้าเกิดแนะนำนะครับ ทีมไวๆที่ผมเห็นนะทุกคนก็จะเป็นนินนี่จะเป็นตัวหลักนะครับ นินนี่ร่างแม่มด แล้วก็ตัวข้างๆนะครับจะเป็น อูคิทาเกะ หรือโอริฮิเมะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัววอเทคนะครับ จะเป็นโกแปดปีหรืออุนก็ได้ไว้หยุดมอน นินนี่นี่ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับการตี Very Hard Hollow ตีไกลอันนี้ เพราะว่าเกรดเต็มไวมาก มอนในกิลมันกระจุกกันเยอะครับ แล้วก็พอนินนี่มันมี อาบิใช่ไหมครับ ที่ ตีมอนสังหารมอนแล้วเกรดเต็มไวทำให้เกรดมันต่อเนื่องแทบจะตลอดเวลา แล้วก็ damage ก็จะแรงมากเมื่อติดเกรด เดี๋ยวเราไปลองลงเลยดีกว่าว่าทีมที่เราใช้นะครับ อุนหนึ่งทับห้า ชูเองสองทับห้านะครับ แล้วก็โอริฮิเมะหนึ่งทับห้าจะจบประมาณกี่วิ จะเห็นว่าทีมที่ผมใช้ลงนะครับ ก็คืออุนฟ้า ฮิเมะร่าง mage นะครับ แล้วก็ชูเฮไวเดย์จบ Very Hard Hollow ตีไกลประมาณ เก้า วิ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตีกิล Hollow ตีไกลแบบ Very Hard นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ครับขอฝากทุกคน กดไลค์แล้วก็ติดตามเพจ Ichi ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยใครสนใจ support เพจนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องใน YouTube ได้หรือว่า donate ทางทิปมีก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า